สบายดีพี่น้องป้องปลายสู่ขู่สู่คนจ้า มากินก้อยขมก้อย
อืมอาบน้ำ
ซีนดิบน้ำมัน
ลาไป
เบิดสู่ขู่สู่คนเด้อจ้าฝีมืออ้นน้อยเด้อเบิ่งได้ที่ช่องอ้นมหาไซเด้อจ้าอันนี้ก็น้ำสดจ้าบักมีสีส้ม
อ่าสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ครับ มามา เต็มเด้
เอามาเลย
มื้อนี้บาวันเพิ่นกินข้าวห่วมผ้านำเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากท้องพี่น้องเลย
แต่ก็
ปาดหลับฉีดมันที่ไหน
เอานอกมาเทน้ำสองคน
เอาน้องมาเท
เอาน้องมาเทพื้นซอยพี่น้อง
เป็นยังกลัว
เอาน้องมาเทพื้นเอาน้องมาเท
เอาน้องมาเทพื้นซอยอยู่ล่างล่างบ้านบ่ล่างถ้วยล่างบ่วง
สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ามากินข้าวข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อจ้า
อืม
ขับรถขึ้นไปมาเลย
คือเลยเนาะ
กายกินน้ำ
คือเรีย
อืม
อะไร
อ๋อปูอัน
หมดขับรถนะนะพี่น้องผู้ชายหรอกค่ะขับคือผู้หญิงขับนี่
ปูที่มาเช่าห้องนะ
ผู้บ่าว
อืมเออว่า
เราแล้วผู้บ่าว
อืม
อืมหมักพริกเฮาบ่ได้เอามาช่วย นะ
อืมโตละ
เตรียมมันแล้วอ่ะ เอาแล้วสิยิงเอาบ่ถึง
อันนี้กับเพชรนะ
บ่ถึง เนาะ
เป็นสิ่งดูไปยังไง
ยกเข้าไปครับ
ยังเพิ่งพันสามผู้ได้เนี่ย
พักขอบจ่องมีเรื่องจ่อแล้วค่ะบัง
บอกอ่ะ
เอา เดี๋ยวพี่น้องเห็นกัน
เอาเข่ามาพี่
นี่ก็ได้ก็ได้ห้องประมาณ
แซ่บบ่ นุ่มๆ
เออ
แซ่บ
แซ่บบ่ผู้สาวเฮ็ดจ้ะ
ฝีมือ
อืม
ฝีมือผู้สาวเห็ด
หยอกเลยพี่น้องหยอกน้องหลอหน้า
เนาะ ตามส่ง
ตังทรงมา
อืมตั้งทรงเหมือนกันอืมตั้งทรง
อืม
อันอันตัวอัน
อืม
อันนี้มันนี่อ้นเอ้ยว่าเสียมาทอด
บ่เนี่ยเฮาไว้อยู่เด้
เนี่ย
ยังอยู่อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เหนียวมันนะ
แกง
พี่น้องขอตัวไปเอาเพชรไปเดินบ่ค่ะ
อืมไม่โตเลย
เด็บช่างแหงกระโดดกระเดียเนาะ พอสิเหงาคนละ
ปลาเป็นลายเลย
สี่โลหนึ่ง
โอ้โห
สองแสน โลปลาย
ผมก็ทั้งตทั้งต้มทั้งน้ำ
โอ้สองโลแล้ว โลหนึ่งแปดสิบ อันอันต้มนี่เด้ค่ะต้มอีกโลหนึ่ง เห็นเรางามเลยหั่น บริขัวเลยพานกินดิบเบิดเลย
อืม เพราะว่าตั้งทรงขึ้น
หืม
กวดต้องส่งขึ้น
ไม่หรอก
<laughs> มันบอกเกี่ยวดิบก็ขึ้น แล้วก็หยอก
อืม
กินที่มันตั้งทรงขึ้นซ่า
อืม
เปิดเพิ่นแล้วบ่ล่ะ
เอิ่น
สาวน้อย
อืม
อาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ปลาขมิ้นนอนอ่อนเลยเนาะอ่อนนอนทางใต้ หลายค่ะมันบ่
บ่หลาย
คือว่าปลาหน้าเอาเลย รู้สึกว่า
เก็บอยู่หลุมเด้
เนาะ หลายส่ง
คนน้อยนี่เห็ดกินนี่แซ่บขนาด
อืม
นัวหลายเนาะนะครับ
ใส่เป็นนัวหลายๆ กินโตๆ ใส่ลายแซ่บลายเป็นนัว
เราอยู่คลิปอันอยู่คลิปอ้นเด้อพี่น้องเด้อผู้ชื่ออันเสื้ออันอันไผก็ว่าเสื้อดำให้แน่เสื้อขาวให้แน่เสื้อเขียวให้แน่ ขาดผู้หนึ่งพี่น้องขาดชาวฝรั่ง
ชอบพลัง
เจ้าฝรั่งขาดชาวฝรั่ง
ต้องลาเด้อ
น้องชายน้องชายเบาหน้าหาติดต่อให้แน่เจ้าอ้นวะ
อืม
เอาผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็ว่าเสื้อเขียวเด้อผู้หนึ่งก็ว่าเสื้อดำเด้อผู้หนึ่งก็ว่าเสื้อขาวเด้อมื้อน่ะ
เอฟ ซี ถามมาเพื่อนมีผู้หญิงบ่ บ่น้า
นี่แต่เขามีครอบครัวแล้ว
ผู้หญิงสี่คนบ่
อืม
ผู้หญิงสี่คนน่ะเพิ่นมีครอบครัวมาแล้วพี่น้อง
แม่นแหละ คลิปเมื่อคืนนี่เนาะไม่ใช่ผู้ชายอื่นๆอยู่
อืมแต่ผู้ชายอื่นเลย
ก็นั่นนะอันน้องเขา
หึ
นี่ผู้หนึงเนาะ
ยังไทยอีก
รวมเบิดเลยวะ
ไอ้บ่เด่นเด้
รวมเบิดแล้ว
ยังเลยยังมาผม
เออ
ยังบ่ได้ครบบ่ฮะ
ยังยังไอ้บ่เด่นเลยผู้หนึงน่ะ
เห็นอยู่ได้ในคลิปโมเดลก็ได้
ตามบ่
แบบเลี้ยงจะเคยเห็นบ่
อืมยังขอยังบ่ยังบ่ต้องครบขึ้นนี่
เล่ อืม
อันเป็น
ยังเลยผู้ชายยังหลายอยู่
เห็นเมื่อคืนยังไม่ครบว่ะ
อืมยัง
อ๋อ
เห็นเมื่อคืนยังไม่ครบเลยพี่น้อง
ก็มันกินก็มันเป็ดกระจับประมาณสามตัว
ว่าเขามีครอบครัวเลย อยู่ครอบครัว
ตอนเขาบ้าคบกันม่วนนะ
อืมมันหลายๆคนมัน
ผู้เป็นพอ
หมุนจนห่อนจ้ะ
ผู้เป็นพอเป็นคนก็ขอ
แบบอยู่อยู่ป่าอยู่ดงก็ได้เฮือนหลังนี่อะเพราะว่าไอ้น้องหลาย
อืม
มีแต่ผู้ชายอีกบัดนี้
มีแต่ผู้ชายอีก
บ่บ่ต้องอยากได้มีเรื่อง
เขามีลูกคนเดียวเนี่ยเจ๊กยังว่า
อืม
จักลิ้นน้ำไผ่เนาะว่าน้ำไผ่
นั่น
คุยนั่งลงแล้วก็
อืม
ตัวก็มีแล้ว
น้องนัดเด้
ตัวก็มีลองดูตัวก็มีเนาะ
มีไอติมเด้น้องลุงยังมีได้
น้องนัด
น้องนับเอาไอติม
ยังไงน้องนัดมีอัน ผู้บ่าวก็บ่ได้เล่นน้ำเอื้อยแล้วบัดนี้
อันเดี๋ยว
พอจงหนวดไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเห็นพ่อเฒ่าก็อยากบเลยลูกเคยก็ได้
ยังเดินยังเดิน
จับปืนผ่าหาหน้าเฮือนอยู่
เซฟเนาะ
น้ำส้มหอม
ยังบักลาย นักจักมาทำนี่ ทางนี้โคแหงน้ำโคแหงไว้ หยิบทางไหนมา
อืมอืม
บ่เทิง
ยังเข่งซ้ำๆปล่อย
อะไร
มันแรงเลยจริง
น้อยจัดเต็มไปเลยหมด
บอกแม่เบิกขึ้นหลายคนนะ
หืม
อืม
คือเบาเด่นเนาะเบาเด่นกับมาเหมือนกันก็สามสี่คนอยู่แล้วว่ะ
เอาเด่นไปก่อน
แม่เบิกคือเบาเด่นเสือแดงๆเนาะ
เราเด่นคนดู
แดงแบบหนึ่งนี้ แดงออกสม
เราหมักใส่เนาะ
มันเพชรมันเพชรเนาะ
ต้องสูง
เผ็ดแบบ เผ็ดเลยซื้อมาเผ็ดเนาะ
ตลอดโอนเลย
ก็เผ็ดเลยชิมเผ็ดมันเผ็ด
คืออะไรเด้อ เส้นมีความเดียว
เผ็ดมีซีหมูนะ
คนคนยังมีความเป็นแต่
เอาซีมึงอะมันบมันมันบ่เผ็ดเนาะซื้อว่ายามใดก็ได้
ว่าแล้วเราคือเพชรมามัน
เป็นคนซื้อบ่ มันเป็นน้ำแม่ค้าเขาคนเขาขายเผ็ดมันบ่เผ็ด
เพื่อนสั่น
เป็นคนใจอ่อนซื้อเพชรบ่ค่อยเพชรแต่เป็นคนใจเย็นแล้วซื้อเพชร ซื้อแต่เพชร
เผ็ดบ่
อืม เป็น
คนใจห่อนซื้อ
ใจเย็น
ใครเอา น้าสาวหน่อยซื้อ เป็นคนปลูก เนาะนะบ่าว
เออเป็นคนปลูกกับแม่เป็นเจ้า
แล้วคนเก็บ
เจ้าซื้อน้ำค้าประจำ
คือบ่แกเก็บมาขาย
มันเป็นน้ำสายพันธุ์บอก
อืม
เอาเลย
คือบ่แกเก็บมาขาย
อ๋อแน่นอน
เออแม่นี่กินอยู่เถอะ ลองดู
ไปเจ้าลองปลูกมะเพ็ดกับเฮาคนละต้น
อืมปลูกก็ปลูกไป
ไปสิไปต้นใดมันสิเผ็ดกว่า
มันเป็นแบบแบบอ้อยเนาะ
เขียนป้ายไว้พมันเด้อ
อืม
น้ำจะลืม
เขียนป่าสิโอ้ยสองต้นนะบ่จื้อระยะสิ
บ่จือได้
ก็คือเราออกไปไปเล่นบ่
กลางคืนบ่
บ่บ่
บ่
ข่าวของข่าวเนี่ย
ประมาณ
เมื่อคืนนี่หาบ่เห็นเมื่อคืนบ่เห็นไป
ไปสิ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 ออกสิเข้าประมาณว่าแรง
ไปช่วงหัวค่ำเนาะ
ช่วงว่าค่ำออกเข้าออกเข้า
ไปหาไปหากินข้าวมั้ง
มามาแล้วพี่ออกไปแล้ว
อืม
มาแล้วก็รีบเข้าห้องรับ
อืม
ล็อกเลย
ออกไปแล้วแล้วก็นั่นประมาณแปดเก้าโมงนะสิบโมงนะก็สิออกเข้าอยู่ ไปไปมามาอยู่พอเดึกเราเลย
เขียนให้เรา
กินง่วงหมด
สังเกตมันแม่นหยังดอกพี่น้องสังเกตอันนั้นบ่แม่นว่าอยากอันนั้นดอก
อืม อ๋อโทษทีค่ะ
ผมอยากอันนั้นดอก
อะไรคือแบบ
หืม
อยากอันยัง
โอ้ยอย่างนี้ว่า
ไปแล้ว
กัดคำเดียวเลยเข็ดเลย
คุยเอานะ ได้ครับ
ลองรับคอ ไหวแล้ว
อิ่มแล้วบ่
อืม
ว่าที่อิ่มเนาะ
อิ่มไว้เถอะ
อิ่มจะเฮงอิ่มไป
ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจทางตาหน้าตาอ้นและก็ช่องลุงนะคะแม่เลี้ยงเดี่ยวน้องนักพ่อวันแม่น้อย พ่อวัน ที เค เอ็ก อ้นน้อยมหาไซบ๊ายบาย
ขอบใจเลยพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
ไปดีพี่น้องบ๊ายบาย
จะเป็นยังเอือม